เอาละครับช่างขับ ช่างขับ ช่างตะขับ พุ่งเลย ช่างขับ
โอ้ย
มันเปิดไม่ได้เนาะ มันเปิดเครื่องไม่ได้
ไอ้ตรงนั้นน่ะถ้าไม่กระแทกไม่ขึ้นนะต้องกระแทก มาแล้วก็ได้มันเก่งจังวะ
เก่ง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 แตะหูมันน่าใครของเอา
เอาขอแล้วไปทำอะไรแล้ว
มีพิษใจกันกี่งานนี่เลยเว้ย นี่ครับ ใครวะเนี่ยพี่ชัดเหรอ โอ้โหพี่ชัด เย้ เย้ ไม่จะได้นะไม่จะได้นะรถเขาอะรถเขาไปเก่งเมียเหรอ รถเขาไปเก่งเมีย
รถมันแห้งรถมันแห้งเหรอ
นี่
เอากระแทกเลย
ใส่เลย
โอ้ยเก่งว่ะ
โอ้โห เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาไม้ออกมันเสียจังหวะ เดี๋ยวพักก่อน เอาเลยเอา เฮ้ย
โอ้
ดูนาดูเป็นจะไง ดูเขาขึ้นไปตะกี้เป็นจะไงสัมภาษณ์หน่อยหนึ่ง นะครับ
โอ้ยเก่งว่ะ เรายังกระแทกหยุดเลยอ่ะ
โอ้โห เนี่ยจะเอาไม้นี่ออกอะมันพุ่งไปนู่นเลยอะ โอ้แน่นอนนะ แน่นอน มันถึงว่าจะ น่าใครขอแต่ว่ะ
ไปได้ไปได้ เฮ้ยอย่างนี้ไปได้แล้วคุณติ๊บอ่ะ
เออ
ขอเด้ออีกเหรอเก่งเอาไว้เหรอ
เออ
ไปได้อย่างเงี้ย ไปได้หมดอ่ะ
ได้หมดเนาะ จังหวะรู้จักทักษะทุกอย่าง ควรกระแทกควรส่ง
ไปได้ไปได้
ไปได้เลย
ไปได้
ไปได้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
คนพามาให้เก่งเท่าเขาแล้วกัน
เออ นั่นแหละ
จะเป็นลมอยู่ตรงนั้น
เออ
เออเก่งว่ะเก่งว่ะ
โอ้โหเสียหนุ่ยเสียหนุ่ย เขาเลี้ยงหนุ่ย เขาเลี้ยงรถเกี่ยว เขาเลี้ยงรถไถ เอาละครับ เรียกรอบรถแล้วครับ รอบก็ไม่ค่อยจะมาอยู่ข้างล่างนู่น แน่นอนแน่นอน จือจะได้ก่อนน้องอย่างก็ ยา
ย่าย่า
ยา
ย่าย่าย่า
ยาย่าโอ้
ย่า
ถือเป็นดาราเลย แล้วเขาก็หุ่นดาราแต่
ยาย่าก็ดารา เก่งกว่าอีกอ่ะ
เก่งกว่า
อย่าเป็นลมเลยยังไม่ได้ใจจะหมดตันเข่ง
ตัดไปตัดกำลังก่อนนะ ไปตัดกำลังมาก่อน เนี่ย เอากระแทกเลยกระแทก มันบ่มากะ บ่เมียบ่เมียเอานะมาเลยมาเลย มือช่วยมาเลย เสียงสมุด เดี๋ยวหมดลงมาก่อนลงมา บ่งอก็ได้วะเอาคนเดียวก็ได้วะ
กำลังเยอะไปได้
อยากบ่มายังหนุ่ม ยังหนุ่มยังหนุ่ม
กำลังเยอะไปได้
กำลังเยอะ ว่าไงครับ <laughs> ไข่ละเหลือไข่ละไอ้ตั้มอ๋อบอกจะได้ตั้ม น้ำมันลงมาตันจ้ะ
เออในกล่องดูกล่อง
ปุ่นมาตั้งพังเอาสิว่าเอางัดไม้ปุ่นดีกว่าปรุงขึ้นมาลุยๆเลยตะกี้ ยาย่าขึ้นมาตั้งปุ่นอ่ะเนี่ย ไอ้ตั้มมาละ ตั้มแห่งท่าชัย มาติดเสียจังหวะนี่ตะกี้ต้นไม้ ปืดปืดปืดมันมีหักไม้อยู่หันดวงก็คือ เอาละครับตั้มแห่งท่าชัยเอาละรถจะเหินอย่างเดียวครับรถจะเหินอย่างเดียวครับ รถมันเห่าครับรถมันเห่าเอาใส่แม่มาเลยเอาเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวช่วยกันหมดลงมาดึงหมด มาดึงชกหมดมาดึงชกหน่อย
หมดแรง
มาดึงชก
หมดแรงพักก่อน
เอ๊ะไม่รู้ว่าพวกไหนไม่รู้จัก
ลงไปใหม่ดีกว่าเนี่ยลงมาตรงเนี้ยเนี่ย
เออตรงสปอร์ตนะ
ลงมาตรงเนี้ยแล้วก็แท็กขึ้นไปใหม่
มึงลงไหมกูทำให้ดู
ไม่ยอม เอาเฮ้ยสองคนพี่น้องเอาช่วยกันไปเอาเลย นะพวกนะทับมันเลยพวกไม่รู้มาด้วยกัน ไม่รู้มาจากไหนกันก็ไม่รู้สองคนเนี้ยไม่รู้จักมัน <laughs> เออโห
มันใหญ่กว่ากำ
เออขามเหนียวมันแห้งต่อ
เขาว่ายากอย่างก็มันเนี่ยมันน่ะดูมัน
เออแต่
โอ้ย อย่างเงี้ยสนุกแล้ว
เก่งเก่งอิ่มนัก ฮะ
แค่พอกะ
เก่ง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 อิ่มฮะคนรับแลมีเก่งอิ่มสักคนก่อนหาสักคน
คนอื่นเขาขึ้นกันไม่ได้เนี่ย ตัวเองขึ้นได้คนเดียว
ขอ เขาตะกี้เขาก็ว่ามันข้ามซบกันไปก่อนเอีย
อ่ะพี่เก่งงี้เอาบอกของเด้อเหรอ ถ้ามีเก่งงี้จวนมาของเด้อ
ว่ามีแล้วกะโอ้โหแน่นอน
ให้ผูกไปซื้อเคเอกว่ามันดีอ่ะขี่ดีอ่ะเคเอกเนาะ
อ่าฮะ มันสับ